โอกาสโลกชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คำว่าโอกาสโลกก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวของเราไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เราหายใจฝุ่นควันน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆตัวเราดินฟ้าอากาศเนี่ยเขาเรียกโอกาสโลก มันก็มีการ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดี ฝนตก น้ำท่วม ฝนที่ตกลงมามันเป็นกรด ไปตากฝนมากๆเข้ามันก็มีพิษเดี๋ยวก็ไม่สบายปัจจุบันก็หายากด้วย แผ่นดินไหวโคลนถล่ม แผ่นดินไหวโคลนถล่ม ลมพายุพัด บางโอกาสมันเกิดพร้อมๆกันเลยนะ ฝนลมแรงฝนตก ดินถล่มอย่างเงี้ยดินสไลด์อ่ะ พวกนี้เกิดจากกรรมของมนุษย์ทั้งสิ้น ผู้รู้นะ เกิดจากกรรมของมนุษย์ทั้งสิ้น วิทยาศาสตร์เขาใช้คำว่า ภัยธรรมชาติ ครับ คราวนี้ว่า ถ้าเราไม่มีกรรมอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่มีกรรมเรื่องแบบนี้ บุญที่เราสร้างอยู่เนี่ย ก็จะผลักดันให้เราออกจาก สถานที่ที่จะเกิดขึ้น อีกสองปีอีกสามปีอีกห้าปี จะดึงไปรวมกันใน ส่วนผู้ที่ไม่มีกรรมที่จะต้องพบเจอ นะฮะส่วนผู้ที่มีกรรม ลักษณะที่บอกดังกล่าวเนี่ย น้ำท่วม ฝนตกดินสไลด์โคลนถล่ม ทรัพย์สินต้องเสียหายเนี่ย ก็จะถูก ดึงไปอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเรื่องตรงนี้ มันอธิบายไม่ได้ ให้เข้าใจไม่ได้ แต่ผู้มีการปฏิบัติธรรมพอที่จะเข้าใจ